สวัสดีทุกคน อิหยังเกาะอันนั้นน่ะบ่
แกงปลาเจ๊ดำ แต่มีแต่อ่า ผักติ้ว กับผักอีตู่ ไม่เห็นเนื้อปลาเลย เนื้อปลากินหมดแล้ว
ปางเก็บตักไปแล้ว
แกงปลาค่อ
จ้า
แนมเห็นกุ้งก็บ่คิดอยาก
โอ้ยยังไม่ได้กินประตูเลย
สาเหตุที่บ่คิดอยากมันสุก พี่น้องเอ้ย
ปลอกหอยเขาก็ยังเรือเรือบักลายมันบอก หอยน่ะ
ฉันอยากกินที่มันดิบๆนะ ฉันลืมซื้อเส้นแก้วมา
มันไม่มีขาย
มี เมื่อวานนี้เห็นอยู่ เป็นอยู่ในถุง
มึงใช่ไหมไปซื้อเมา
อิหยังวะแดงแดงน่ะ อืม ดอกไม้ บรรยากาศเมื่อคืนนี่ฝนตกพี่น้องเอ้ย ขอบคุณ ตกลงมาโหยอันก้า เกือบตายก้าขนาดโอ้ยเนาะ เป็นมันซาดเด้ มาทางบ้านโน่นห้างพันว่าน้ำนะเบื่อมเบื่อมอยู่ อะไรก็ไม่รู้ มาทุกคนกินข้าวด้วยกัน สุขสันต์วันเกิดนะครับ Happy Birthday กินมาเงาะเด้อพี่น้อง
กินข้าวเช้าพี่น้อง แจ่วพริกดิบ
อยากไปบ้านโพนเลยเนาะ นัด นัดผู้บ่าวเขาไหม ชวนผู้บ่าวไปบ้านโพนก่อน ผู้บ่าว พาไปบ้านโพนแด่
หน่อไม้ต้มไม่สอย
หืม เขาอีแม่ซ้อนใช่ปะ
เราไปหา ต้องกินกับเจ้ากับปี
ขวดจีน่ายแม่ไข่ อื้อ ทำไมเค็มอย่างนี้ หืม โหดร้ายพี่น้องโอ้ย เค็มจนว่า อืมแกงปลาข้อนี่นะ ซื้อปลาข้อมาปะนั่งล่มบ่าวอยู่ห้วย ปลาก็จะตายเบิด บ่มีหยังเหลือแล้วบ่ในผ้าขาวนะ
ไม่มีอะไร
แกงปลาขอใส่ผักสไลด์พี่น้อง แซ่บนะ อืม
ผักสไลด์คืออะไร
ผักใส่ไง
ยอดมะระ
อืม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  ฉันอยากกินแต่กุ้งดิบ ถ้าหน้าหุ่นแล้วนะอยู่หน้านะ
แล้วแล้ว แล้วเมื่อวาน ยังท้องไห้ สีไทยก็ไทยบ่ได้แต่มันแห้ง
เอา
ก็เลยบ่ไทย
แบ่งกันเห็นปะ
อืมก็ลูกเขามาไทยหดซอย
อืมโก้น้ำไม่เห็นอยู่พี่บอก
อืม
ไม่ใช่ใส่อีกผู้หนึ่งว่าเป็นผู้หญิง
บ่เคยมาบ่ได้มากับ
บอก น้ำทันได้ผัวบอก
อืมทำไหนเขา บอกให้หนึ่งกับว่า
แซ่บได้พี่น้องเอ้ย แกงปลาเนี่ย
น้ำพริกเจสา
เก้าช้อน
เก้าซอน ตั้งแต่ปีที่แล้ว
สั่งตรงมาจากสุรินทร์นะฮะ จากสุรินทร์ บ่าวบอยบอกคิดฮอดเมืองไทยบอ บ่าวบอยบ่าวหมี
อยากไป
อยากไปหักงาดซะนี่ เกี่ยวเขาแล้วเลยเนาะถึงจะได้ไป เกี่ยวข้าวแล้วเจอกัน
แต่ดีแต่ได้ไปล่าสุดก่อนอ่าโควิดสิมา เข้าไปมกราแม่นบ่
อืม
หลังจากนั้นมาก็โควิดมาแล้วก็บ่ได้ไปเลย แต่ว่าไปเมื่อใดก็ได้พี่น้องเพราะว่าพาสปอร์ตเขามีอยู่แล้ว
อืม
เฮ็ดไว้แต่หลายปีอ่ะ
อืม
มึงบ่ได้อยู่หรือบ่เฮ้ย
จากนั้นมันสิเบิดอายุซื่อๆบ่ได้ใช้งาน
อืมโควิดมาจากปีสามปี
ฉีดวัคซีนก็สามเข็มเหรอ
ไปง่ายเสมอเลยทั้งไทยเขาจะออกมาเที่ยวหลายเลย ทั้งปากเซทั้งหลวงพระบาง มันก็บ่ได้แพงพี่น้องบ่ฮอดพันช่ำค่าผ่าน เห็นว่าฝั่งนั้นสองร้อยฝั่งนี้สามร้อยแม่นบ่ถ้าผู้เฒ่าเราไปฟรีบ่ได้เสีย เสียแต่ค่ารถ
มาต่อเล่ากับถือต้องเนาะมาต่อ
เมื่อก่อนน่ะสิพาแม่ไป
ห้าร้อย
ถ้าอายุเจ็ดสิบเราบ่ได้เสีย
เออวีดวันศิลป์ผู้อีแม่เลาสิอั่นขึ้นไปบ้านนั่นน่ะเลาสิไปบ่
บ่ได้ไปแล้วตอนแรกเราสิไปแล้วบัดนี้สิไปปฏิบัติธรรมเก้ามื้อ
อืม
มื้ออื่น
ไม่ได้ไปใส่อีกเลย
วัดใด
จักวัดได้เก้ามื้อ
ตอนเราอยู่กับปาร์ตี้เลยเฮ้ยเก้ามือนี่
เพิ่นว่าบ่ได้ปฏิบัติธรรมเพิ่นว่าเขากรรมมันให้หยังเขากรรมเก้ามื้อ
กรรมฐาน
อืมเราไปตอนแรกว่าสิมื้อมื้ออื่น
วัดป่าบ่ไปวัดป่าบ่ซุ
แบบนี้เราบอกเมื่อคืนนี่ว่าบ่ได้ไปอ่ะจีน่าไข่
อืม คิดฮอดอยู่ประเทศไทยก็ได้ ไปช่วงนี้เนาะพี่น้องมันอากาศมันจั่งบ่ร้อนเนาะ
แม่นประเภทไปเที่ยวเนาะ
ก็สิสีเขียว
มันเหมาะช่วงนี้แหละ ช่วงนี้ แต่ทางยามฝนนี้ก็บ่เป็นตาไป กับช่วงอ่า เกี่ยวข้าวแล้ว ช่วงเดือนธันวา มกรากุมภา มันอยู่ในช่วงอ่าปลายฝนต้นหนาว มันเหมาะกับการไปเที่ยว เที่ยวแบบเออบรรยากาศธรรมชาติมันก็เขียวเด้
มึงสิบ่ชวนกูมาติไปเที่ยวน่ะ
แต่ยามมันยามแล้งพัด
หือ เบื่ออยู่อย่างเดียวเวลาไปกับมันน่ะ มันมีแต่ชวนมา ไปเมือไปเมืออยู่ ไปสิไกลๆเนาะ มันจั่งสิบ่ชวน แซ่บแกงปลาข่อนี่อีหลี อืม
อืม
อืม อืม หมากหินเนาะอืม
เที่ยวอยากไปเที่ยวแนวธรรมชาติ น้ำตกโอเค ภูผา เขาไม่ได้ใส่ขี้
อืมหมากหินอีกแล้ว อยากไปเมืองกาญพี่น้อง
กาญจนบุรีเป็นสิ่งที่ <coughs> บ่มีเคยอั่น ตั้งใจอยากไปเที่ยวหลายที่อยู่ประเทศไทยกาญจนบุรีเป็นอีกสถานที่หนึ่งที่อยากไป มันมีหม่องเที่ยวหลายอยู่ ส่วนใหญ่มัก
แต่ว่าทะเลน่ะบ่ปานใดเราย้านน้ำ
มักไปพวกอ่า ภูเขา
ย้าน ย้านน้ำ
น้ำตก แล้วก็วัดสิ่งที่บ่มีอยากไป กาญจนบุรีก็จะมีอ่าขึ้นชื่อก็จะเป็นน้ำตก ไทรโยคกาญจนบุรี วัดอิหยังวะ
เจ็ดชั้น
วัดถ้ำเสือแม่นบ่
เอ้า
อยู่กาญจนบุรีมันอยู่สูงๆอ่ะแต่ว่างามงาม เพราะว่าอ่ายังบ่เคยเห็นหรอกพี่น้องแต่ว่าเคยเห็นในสื่อ เนาะ ตรงไหนที่แบบ ไปตาไปเที่ยวนะครับ จำไว้ในสมองก็เลยแบบอยากไปตรงนั้นตรงนี้เคยคิดไว้หลายหม่องเยอะ
น้ำตกน่ะได้อยู่แต่ว่าทะเลนี่บ่ปานใดแบบ ย้านย้านคลื่นสึนามิ
ทะเลกะ มันธรรมชาติอยู่แต่ก็บ่ค่อยปานใดดอกอืมไปโอเคอยู่แต่ว่าอยากไปเที่ยวแนว ธรรมชาติแบบภูเขา ประเทศที่เคยใฝ่ฝันอยากไป อยากไปเที่ยวประเทศจีนกับเวียดนาม เพราะมันมีภูเขาหลาย แต่ว่าประเทศที่แบบเจริญแบบ เกาหลีหรือว่า ยุโรปกับบ่เนาะอยากไป เวียดนาม จีน ที่ว่าอิหยังวะ สะพานแก้วกระจกอิหยังนะ จีนเนาะก็เป็นประเทศที่ พัฒนาเรื่องนี้ ขนาดขึ้นผา อั่น ขึ้นเขาขึ้นผายังใช้ลิฟต์ขึ้น ลิฟต์กระจก ซุมื้อนี้เขาเจ้าก็มีทัวร์ ทัวร์ท่องเที่ยวในลาวก็มี ไปประเทศนั้นประเทศนี้แต่ก็บ่แพงนะ หลักหมื่น หมื่นกว่าประมาณนี้หมื่นสองหมื่นนี่ล่ะ เที่ยวในลา อั่น เที่ยวทัวร์ในลาวนี่ก็มี แต่การที่ไปทัวร์ก็ดีนะ เขาเจ้าแบบมีสถานที่ไป ค่ากินค่าอยู่ค่าโรงแรมค่าหยังอยู่นำเขาเบิด เราจ่ายทีเดียวจบ ค่ารถค่าหยัง
อืมบ่เป็นส่วนโตเนาะ
อ้าวมันก็ไปแนวแบบ
บ่คัก
การที่เราไปส่วนตัวบัดเราบ่รู้จักหั้น อันนี้เราก็ไปแบบ เพื่อนฝูง
มีไกด์นำเที่ยวว่าซั้นซะ
เขาสิมีสถานที่เดะ เขาจองสถานที่ไว้
ได้แต่
ไทย
ได้แต่ฝันสุดท้ายอยู่หัวอยู่หัวไร่ปลานาปลายนาคือเก่า
ไทยนี่ก็อยากไปเที่ยวทางภาคเหนือ เชียงใหม่เชียงรายทางพู้นน่ะ มันแบบบรรยากาศดี ภูเขาหลายจั่งซี้
แม่ฮ่องสอน
อืม
ลาวนี่ ลาวนี่อยากไปอยู่ เชียงขวาง หัวพัน หลวงพระบาง
ระวังเวียง สถานที่แบบท่องเที่ยวเขายอดฮิตจะเป็นหลวงพระบาง
กับวังเวียง
วังเวียง
เดี๋ยวดำนาแล้วซะก่อนจั่งสิไปวังเวียง อีหลี กูจะไป
แต่บ่มีมีญาติอยู่เดะทางวังเวียง เขาเจ้า
เขา
เขาเจ้า อั่น เฮ็ดนาน่ะก็บ่ได้เฮ็ด เฮ็ด อ่า ไร่มักเดือย
เขานับญาติกับมึงไหม
ทำนายจะไม่ยับนับ
อืม
หือ
กูกลัวว่าเขาไม่นับญาติกับมึงอะ พี่น้องเอ้ยเว้าหลายยายห่าง บ่ได้อึดแต่บ่อนอยากไป บ่พื้นไปเที่ยวน่ะ แต่มันยากอยู่ในเรือนนี่แหละ
บ่ได้ยากดอก
ยาก
เขาเพียงตัดสินใจไป